คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำตำแหน่ง ST นะครับตัว meta นะครับกองหน้านะครับว่าใครจะคุ้มค่าเกินราคาบ้างนะครับ ตามงบต่างๆ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาในคอนเทนต์นะครับ แนะนำนักเตะตำแหน่งกองหน้านะครับ ST ตัว meta ตามงบประมาณต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีประเด็นย่อย สอง ประเด็นนะครับ ก็คือประเด็นแรกก็คือแจกโค้ดฟรีนะครับ แล้วก็จะบอกคำตอบนะครับกิจญี่ปุ่นนะครับ บอกทุกวันเลยนะครับ ไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับ แจกโค้ดฟรีเลยนะ โค้ดฟรีก็คือ Spooky Gift ครับผม เป็นโค้ดของอ่ากิจฮาโลวีนนะครับผม เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ สะกดแบบนี้เลยครับผม S P O O K Y G I F T นะครับ วิธีการใส่โค้ดสั้นๆ เร็วๆนะครับ ก็พิมพ์ Google นะครับ พิมพ์ไปเลยว่าใส่โค้ด FC Mobile นะครับ แล้วก็เข้าที่เว็บไซต์ลิงก์แรกนะครับ เป็นเว็บ redeem code นะครับจุด fcm จุด ea com เนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ ไอ ดี ของเราที่ผูกไว้กับ อี เอ นะครับ แล้วก็พิมพ์โค้ดตามนี้ได้เลยครับผม แล้วก็กดแลก ถ้ากดถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นว่าขอแสดงความยินดีนะครับ กับชื่อของเรานะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่เกมนะครับ ไปรับรางวัลที่กล่องจดหมายได้เลย ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นแต้ม rank นะครับหนึ่งร้อยแต้มนะครับ เอาไปอัพ rank กัน แล้วก็แจกนักเตะด้วยครับ น่าจะเป็น โอ วี อาร์ ต่ำสุด หนึ่งร้อยห้า นะครับ ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม เป็นตัวซื้อขายไม่ได้ครับ ใครได้ตัวอะไรกันบ้างมาบอกกันหน่อยนะครับ กับของขวัญในวันฮาโลวีนนี้นะครับ ไปกันที่ประเด็นย่อยต่อไปนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ก็จะบอกคำตอบกิจญี่ปุ่นนะครับ จะบอกทุกวันเลยนะครับณวันนี้นะครับ เช้าวันเสาร์ครับ เป็นวันที่สามแล้วของกิจญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคำถามของมันก็จะเป็นคำถามที่เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ ผมลองเช็คคำตอบให้แล้วครับ ปรากฏว่าถูกหมดนะ ทั้งสามคำถามเลยนะครับคำเฉลยนะครับของทั้งสามคำถามนะครับ ข้อเจ็ดนะครับให้ตอบ B boy นะครับ ข้อแปดก็ให้ตอบ B boy เช่นเดียวกัน ข้อเก้าให้ตอบ A ครับ ก็จะเป็น บี บี เอ นะครับของวันที่สามนี้นะ เวลาผมทำกิจนะครับ บอกเลยครับว่าผมไม่ได้อ่านคำถามหรือว่าอ่านคำตอบเลยนะครับ ผมก็กดไปเลยว่า บี บี เอ นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครตอบข้อที่เก้าเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีรางวัลให้นะครับ ตรงนี้เลยครับ รางวัลของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแต้มเพิ่ม rank นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ไอ้ที่มันโชว์เป็นสองร้อยห้าสิบอันนี้จะเป็นของเลเวลปานกลางนะครับ ที่เราต้องตอบอีกสามวันถัดไปนะครับ เนี่ยนะครับตามภาพเลยครับถ้าเป็นโหมดง่ายนะโหมด beginner นะครับรางวัลก็จะเป็น แต้มอัพ rank หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถ้าเป็นโหมดปานกลางก็จะเป็นแต้มอัพ rank สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นระดับยากนะครับโหมด difficult นะครับ ก็จะเป็นแพ็คนะครับหนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยสิบสามเลยครับ ก็เดาว่าน่าจะเป็นตัวที่ซื้อขายไม่ได้นะครับแต่ได้ขั้นต่ำหนึ่งร้อยเก้าเลยนะก็แจ่มเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตอบคำตอบข้อหนึ่งถึงหกนะครับ ของสองวันแรกนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปนี้ได้นะครับปกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการบอกคำตอบ ทั้งหกข้อนั้นในคลิปนั้นอยู่นะครับผม แล้วคลิปนั้นก็จะบอกข่าวลือด้วยครับว่าอาจจะมีประเทศไหนมาบ้างนะครับอีกสามประเทศที่เหลือนะครับ เอาล่ะมาเข้าประเด็นหลักของคลิปกันดีกว่าครับก็คือการแนะนำนะครับ ST นะครับตามงบประมาณเลยนะครับก็จะแนะนำงบสองร้อยห้าสิบล้านห้าร้อยล้านนะครับหนึ่ง ไปกันที่งบประมาณแรกนะครับสองร้อยห้าสิบล้านนะครับผมคัดมาให้สองตัวนะครับเป็นกองหน้าที่คุ้มค่านะครับแล้วก็เก่งมากๆในงบนี้นะตัวแรกเลยครับผม เป็นอันดับสองในงบนี้นะผมให้หลุยส์เฮอร์นันเดสนะครับเป็นตำนานทีมชาติเม็กซิโกนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดนะครับ เม็ดแดงเม็ดส้มตอนนี้ครับราคาประมาณสามร้อยล้านนะครับ บวกเกินสองร้อยห้าสิบล้านไปเล็กน้อยนะ ความเร็วของมันนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับฝีเท้าการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติลูกโหม่งทรงพลังด้วยนะครับแล้วก็มียิงไซก้อยด้วยครับเท้าเป็น สี่ห้า นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill สี่ดาวตัวนี้ครับเล่นได้ดีทั้งโหมด Manager นะครับเพราะมีคุณสมบัติพร้อมอยู่ครับแล้วก็เล่นได้ดีทั้งโหมด Head to Head เลยครับ ยิ่งถ้าเราดูไส้ในครับก็จะเห็นได้เลยว่าการทำประตูนะครับสูงมากๆนะสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด นะครับรวมถึงการโหม่งนะครับแม้ว่าส่วนสูงจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าการโหม่งหนึ่งร้อยสามสิบเลยนะครับเรียกได้ว่าหัวคมมากๆครับอันนี้คือตัวแรกนะครับสองร้อยห้าสิบล้าน ตัวต่อไปนะครับเป็นอันดับหนึ่งในงบนี้นะครับ ผมให้มาทิสเตลนะครับตัวนี้ครับกองหน้าดาวรุ่งนะครับของสเปอร์นะครับอายุเพียงยี่สิบเองนะครับ โอ วี อาร์ นะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับ เม็ดส้มตอนนี้ราคาประมาณสี่ร้อยล้านนะครับอาจจะเกินงบมาเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่าพลังมันนะครับเกิน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด มากๆครับแล้วพลังงานมันก็สี่ดาวครึ่งถ้า skill ก็สี่ดาวด้วยนะเล่นได้ทั้งสองโหมดเลยครับ Head to Head ก็คือสับได้ตอกได้นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับคุณสมบัติก็มีครับมียิงไกลมีปั่นโค้งนะครับ ค่าพลังนะครับฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะครับการยิงก็หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เลยครับ เรียกได้ว่าครบสูตรมากๆครับตัวนี้นะ ถ้าใครต้องการ ST งบน้อยๆนะครับยังมีงบไม่เยอะและต้องการสักตัวหนึ่งไปแบกกองหน้าผมว่าตัวนี้ใช้ได้เลยครับผม งบประมาณต่อไปนะครับ คืองบ ห้าร้อย ล้านนะครับ ผมก็คัดมาให้ สาม ตัวนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ อันดับ สาม ในงบนี้นะครับ ผมให้ลาอูกอนซาเลสครับผมตำนานของอทีมริวมาดริดนะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้ง สอง โหมดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะเก่งมากๆเลยในโหมด Manager ครับ เพราะว่ามีปั่นโค้งมีเหนือชั้นนะครับ แล้วก็มียิงไซก้อยนะครับ โดยเฉพาะนะครับ คุณสมบัติเหนือชั้นเนี่ยจะทำให้นักเตะคนนั้นเก่งมากขึ้นในโหมด Manager นะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันดับ สอง ในงบประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ ผมให้เคนนี่ดาวกริชนะครับ ตัวนี้ครับ ตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ราคามันตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นเม็ดแดงครับประมาณ หกร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ ซื้อได้นะ แต่ที่จริงถ้าใครจะซื้อนักเตะนะครับ แนะนำให้ซื้อในวันพฤหัสนะครับ ตอนเช้าๆเนี่ยราคามันจะลงเลยครับผม ดาวกริชตัวนี้นะครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะเนาะเท้า ห้าห้า นะครับ เก่งครับสมดุลมากๆครับพลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาว คุณสมบัติจัดเต็มครับ มียิงไกลมีเหนือชั้นอย่างที่บอกไปนะครับ มีปั่นโค้งด้วยมียิงไซก้อยอีกนะครับ ตัวนี้แม้ว่าจะตัวเล็กนะครับ แต่ว่ามันมีความดื้อนะครับ มีความแข็งแบบแปลกๆนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเล่นจริงจะรู้ครับ ยิ่งโดยเฉพาะในโหมด Manager นะครับ มันเป็นตัวที่ช่วยให้ไต่ rank ได้ดีมากๆครับ ยิงไกลคมสุดๆครับผมตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับเคนนี่ดาวกริชนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันดับหนึ่งในงบประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ บวกลบประมาณ ร้อย ล้านเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งเลยผมให้ลูดี้โฟเลอร์นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ดีตรงมันได้ โอ วี อาร์ ถึง หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เหมาะมากๆในการดัน โอ วี อาร์ ในโหมด Manager นะครับ ราคาเม็ดแดงตอนนี้นะครับ ประมาณ หกร้อย ล้านกว่าๆนะ อย่างที่บอกนะครับ ซื้อวันพฤหัสราคามันจะยิ่งลงนะครับ ตัวนี้นอกจากจะได้ โอ วี อาร์ เยอะแล้วนะครับ พลังงานมัน ห้า ดาวเลยครับ มันวิ่งไม่มีหมดเลยครับตัวนี้ จะเป็นการยิงจากเท้าหรือว่าเป็นลูกโหม่งก็ทำได้ดีนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่ครบจบในตัวเดียวมากๆครับ วิ่งก็เร็วยิงก็คมนะครับ เลี้ยงบอลก็พอทำได้ ร่างกายก็แข็งแกร่งอีกนะครับ มีจุดติเดียวก็คือแค่เท้าเป็น สี่ห้า เนี่ยแหละครับ แต่ผมชอบครับตัวนี้ยังไงก็ให้อันดับหนึ่งในงบ ห้าร้อย ล้านนะครับ คุ้มจัดๆเลยครับ คุ้มเกินราคามากๆนะ งบประมาณต่อไปนะครับ งบประมาณพันล้านนะครับ ผมก็คัดมาให้ สาม ตัวนะนะครับ ตัวแรกนะ อันดับ สาม ในงบนี้ ผมเดียโก้ฟอร์ลันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ราคามันอาจจะเกินพันล้านไปเล็กน้อยนะครับผมต้องไปดักดีๆนะครับ ตัวนี้ได้ โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆครับ ทั้ง สอง โหมดเลยนะ Head to Head เนี่ยก็วิ่งเร็วนะครับ speed ต้นมันดีมากๆนะ แล้วมันเป็นตัวที่ขยันนะครับ ผมวิ่งทำทางก็ดีนะ แต่บางทีมันก็ลงต่ำไปหน่อยนะครับ เพราะว่า work rate มันเป็นสูงๆนะครับ แล้วก็ส่วนในโหมด Manager เนี่ยก็เป็นตัวที่ยิงไกลได้โหดมากๆครับ ถ้าได้ง้างเท้านี่คือแบบลุ้นประตูได้เลยครับ ตัวต่อไปนะครับ อันดับ สอง ในงบพันล้านนะ ผมให้เชฟเชนโก้ครับ ตัวนี้เลยนะ เฉือนฟอร์ลันไปเล็กน้อยครับ เพราะว่า โอ วี อาร์ มันมากกว่านะครับ มันได้ โอ วี อาร์ ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ตัวนี้จะพลังงานแค่ สี่ ดาวนะครับ อาจจะด้อยกว่าฟอร์ลันเล็กน้อยในเรื่องพลังงานนะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆเนี่ย เรียกได้ว่าดีกว่าฟอร์ลันหมดเลยครับ พลังงาน สี่ ดาว ถ้า skill สี่ ดาวนะครับ มียิงไกล มีปั่นโค้งนะครับ การยิงนะครับ ร้อยสามสิบเจ็ด การทำประตู ร้อยสี่สิบสี่ เลยครับ เป็นตัวที่ว่าเรียกได้ว่าเหมือนตัวจริงเลยครับ ยิงคมมากๆนะครับ แล้วก็เวลาเราดูกองหน้านะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะครับ ต้องดู skill ที่ สอง ของมันนะครับ ST ที่มี skill Poacher แบบนี้ครับ จะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆครับ จะเป็นตัวที่พุ่งนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มพลังการเร่งความเร็วนะครับผมต้องดูให้ดีเลย จริงๆเชฟชิงโก้เนี่ยจะเป็นตัวที่คนหลายคนมองข้ามไปนะครับ แต่ความจริงอะเก่งมากๆครับ ยิงก็ได้หม่งก็คมนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อันดับหนึ่งในงบ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ผมให้ประธานเป้ครับ ตัวนี้ได้ โอ วี อาร์ แค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ แต่ว่ามันวิ่งเร็วนะครับ มันวิ่ง ร้อยสามสิบห้า เลยครับ การยิงก็ ร้อยสามสิบ เลยครับ แล้วก็ที่ให้มันเป็นอันดับหนึ่งเพราะถ้า skill ห้า ดาวนะครับ มันใช้ Erratico ได้นะครับสำคัญมากๆเลยครับ skill นี้นะ พอตัวไหนมันมี skill ห้า ดาวครับ มันทำให้นักเตะตัวนั้นอ่ะใช้ skill แล้วพุ่งมากๆครับ Erratico เนี่ยครับ เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็น work rate สูงต่ำนะครับ เป็นตัวแบบว่ากองหน้าที่จะไม่ลงต่ำนะครับ จะวิ่งหาตำแหน่งได้ดีมากๆด้วยครับ ก็เลยต้องให้ประธานเป้มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม งบต่อไปนะครับ ในงบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ อ่า ผมดูไล่ดูแล้วนะครับ ผมให้ตัวเดียวเลยครับ ผมจบเลยทั้งสองโหมดนะ ตัวนั้นก็คือ ยู ซี บี โอ ตัวนี้ครับ โอ วี อาร์ มันน้อยนะครับ แต่ว่า <coughs> ในโหมด Head to Head นะครับ ตัวเนี้ยมันพุ่งมากๆครับ สับพุ่งต่อพุ่งมากๆครับ ดีพอๆกับตัว หนึ่งร้อยสิบสาม เลยครับผม จริงๆไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะนะครับ ในงบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ถ้าหากองหน้าอยู่ก็แนะนำ ยู ซี บี โอ เลยครับผม เป็นตัวเดียวโดดๆในงบประมาณนี้เลยครับผม ต่อไปนะครับ เป็นงบประมาณสุดท้ายเลยครับ เกิน สองพัน ล้านขึ้นไปนะครับ จน unlimit ไปเลยนะ งบไม่จำกัดนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นการจัดอันดับ top three นั่นแหละครับ ของสุดยอดกองหน้านะครับ ว่าในความเห็นของผมนะ ใครคืออันดับ สาม สอง หนึ่ง บ้างนะครับ โดยส่วนตัวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเล่นมาแล้วหมดทุกตัวนะครับ กองหน้าทุกตัวเลยนะครับ ทั้งยูเซนะครับ ทั้งดาวกิชนะครับ ทั้งบาเทนนะ หรือจะเป็นตัวอื่นด้วยนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับ ในงบไม่จำกัดเนี่ย ถ้าอันดับสามเนี่ย ผมให้ฟานบาเทนนะครับ ฟานบาเทนเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะเป็น skill สองแบบ Poacher นะครับ มันก็จะเร่งความเร็วนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งหาช่องได้ดี ประกอบกับ work rate มันเป็นสูงต่ำนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ก็ยังลงต่ำบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติก็มีช่วยการยิงทั้งนั้นครับ ยิงปั่นโค้ง ยิงไซด์ก้อยครับ แล้วก็มีดีที่การหม่งนะครับ ในโหมด Manager เนี่ยตัวเนี้ยเก่งมากๆครับ แต่ในโหมด Head to Head นะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละคนจะถนัดท่า skill ในการใช้ท่าไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวผมเองอ่ะถนัดอ่าตอกนะครับกับถนัดอิลาติโก้ไงครับ พอฟันประเทศมันไม่มี skill อิลาติโก้ก็อาจจะแบบใช้ไม่ไม่ครบสูตรนะครับ แต่ถามว่าวันประเทศมันเก่งไหมมันโดดเด่นไหมแน่นอนครับผม เก่งกว่ากองหน้าตัวอื่นที่ไม่ได้เข้ามาใน top three เลยครับ เก่งกว่าอองลีเก่งกว่าอิบราฮิโมวิชนะครับ ส่วนอันดับสองนะในความเห็นของผมให้เคนนี่ดาวกิชตัวนี้ครับ มันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยโหคุ้นมือกันดีครับต้องใช้คำนี้นะ มันเก่งมากๆในโหมด manager แน่นอนนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเนี้ย มันจะดื้อนะครับ ดื้อแบบแปลกๆนะครับ ชอบไปแย่งบอลจากกองหลังได้นะครับ ชอบแบบวิ่งไล่แล้วแบบเอาบอลคืนกลับมาได้เร็วนะครับ อ๋อแล้วก็มันมี skill คุณสมบัติเหนือชั้นด้วยนะครับผม มียิงไกลอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็เลยดีพอที่จะติดอันดับสองนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งนะ ผมก็ยังให้ยูเซบิโออยู่นะครับ มันก็ยังโหดมากๆอยู่ดีครับผม แล้วก็ค่าพลังมันเนี่ยถ้าดูแค่ค่าพลังเนี่ยมันก็จะเหนือกว่าดาวกิสเล็กน้อยแทบทุกค่าพลังเลยนะครับผม แล้วมันก็ยังมี playmaker ด้วยนะ มันปั้นเพื่อนเก่งอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ช่อง My Game ก็จะมีตารางข้อมูลให้เน้นๆแบบนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆลองกดหยุดแล้วก็กดแคปหน้าจอเก็บไปวิเคราะห์กันดูนะครับ ว่ากองหน้าตัวไหนจะเหมาะกับเรานะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีตารางของ สาม ตัวนี้ด้วยนะครับเชฟเชนโกฟอร์ลันแล้วก็โยเคเลสนะครับ ทุกตัวก็มันก็จะมีจุดเด่นมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ รวมถึงตารางตัวนี้ด้วยครับเปเล่ตัว pass นะครับ ผมไม่ได้เอามารวมนะ เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในตลาดนะครับ มันเป็นตัว rare ไปแล้วนะครับ ตัวพาที่แบบแลกไม่ได้แล้วเนาะครับ แต่ตัวเนี้ยถ้าเอามารวมนะ สมมติถ้าเอามารวมอะ ผมให้สูสีกับฟันประเทศเลยครับผมเปเล่ตัวเนี้ยนะครับ โดนมันยิงบ่อยมากๆนะ แล้วก็นะครับถ้าสมมติว่าเอาตำแหน่งอื่นที่ยืน ST ได้มารวมด้วยนะครับ เช่นเดมเบเล่ตัวนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู ตัวเนี้ยมันยืน ST ได้นะครับ ส่วนตัวผมให้เทียบเท่ากับ ยู ซี บี โอ เลยครับผมอันดับหนึ่งร่วมกันไปเลยนะ ตัวนี้ครับอยากให้ไปลองนะ อยากให้เธอลองนะครับตัวนี้ ดูค่าพลังเมส้มเทนสามสิบของมันสิครับ แล้วก็แน่นอนครับอีกตัวหนึ่งก็คือประธานเป้ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยผมว่าเก่งกว่าองลีนะนะครับ ผมให้อันดับสองแล้วกันนะ เทียบเท่าครับกับดาวกิชไปนะ เพราะว่าเท้าเห็นหลายคนบอกเท้าไม่มีผลนะ ผมว่ายังไงมันก็ยังมีผลอยู่ดีนะครับ แต่ตัวนี้ความเร็วมันก็คือที่สุดของกองหน้านะครับเอปาเป้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม ถ้ามีคอมเมนต์ feedback อย่างไรอยากดูคลิปอะไรพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ